วันนี้เราอยู่กับสามล้อเกษตร S A สิบหก จาก Lion อี วี และนี่ก็คือสีเขียวใหม่ของ S A สิบหก อัปเกรดกุญแจเป็นระบบไฮบริดทั้งกุญแจและก็รีโมทในตัว พร้อมกระบะหลังแบนราบที่สามารถที่จะวางสิ่งของแล้วก็สัมภาระต่างๆ มากับล้อขนาดใหญ่ยาง สี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบสอง ให้คุณสามารถขับขี่ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่ทำให้รถคันนี้สามารถขับขี่ในยามค่ำคืนได้ดียิ่งกว่าเดิม คันนี้ใช้วัสดุโลหะ เพิ่มความสวย อึก ถึก ทน เหมาะสำหรับการใช้งานหนักๆ และที่สำคัญยังมีเบรกเท้า รุ่นนี้ยังมีเกียร์ที่สำหรับขับขี่ขึ้นหรือลงเนินได้ดีมากยิ่งขึ้น และจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีผ้าใบคลุมรอบคันนะครับ แล้วก็มีซิปสำหรับเปิดเข้าและเปิดออก ให้คุณสามารถขี่ได้อย่างปลอดภัยไกลฝน แล้วก็ยังมีที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้าอีกด้วย กระบะท้ายของรุ่นนี้ยังเปิดได้ด้วยนะ อีกทั้งเบาะนั่งยังสามารถปรับได้ และนี่ก็คือ Lion S A สิบหก ที่มาพร้อมกับสีเขียวใหม่ สนใจสินค้าสอบถามได้ที่